อูมูชูเปอร์สวัสดียามเช้าจากบนดอยนะคะอยากจะบอกว่าเมื่อคืนก็หนาว แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นว่าหนาวมากๆเหมือนทุกครั้งนะคะดีนะคะเรามาทุกวัน <laughs> มันไม่ได้หนาวมากขนาดนั้นค่ะแต่ก็ยังมีควันออกจากปากนะคะ เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นแน่ๆเลย เมื่อคืนนะคะอยากจะบอกว่าพ่อแล้วก็พี่ๆน้องๆเขานะคะไปหา ปลากุ้งดอยนะคะแล้วก็จะมีกุ้งดอยแล้วก็มีซิกา ซิกาก็คือหนอนดำนั่นเองนะคะวันนี้เราก็จะทำเมนูยำเช้ากันค่ะแล้วก็มี ลูกต่อด้วยนะคะมีเยอะมาก แล้วก็จะมีหนูอีกแต่ว่าหนูเนี่ยคือไปดักไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูนะคะเพราะว่าดักไกลมากแล้วเมื่อคืนอ่ะหนูถามเขาว่ามีทากไหมเขาบอกว่ามีทากนะคะหนูก็เลยไม่ได้ไปด้วย เพราะว่า คือแผลจากที่ทากดูดเลือดเขาที่แล้วอะค่ะมันยังไม่หายเลยค่ะมันยังมีอยู่นะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคืนพ่อเขาก็ไปแล้วก็มันก็หนาวอยากจะบอกว่าน้ำบนดอยเนี่ยคือจะเย็นมากนะคะเย็นเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยนะเดี๋ยวพาไปดูค่ะว่า <coughs> คือว่ามันมีอะไร จริงหรือเปล่าได้กุ้งมาเยอะอยู่นะคะ ได้กุ้งแล้วก็ได้หนอนดำด้วยนะคะหนอนดำเนี่ยก็คือไปหาตั้งแต่อันนั้นแล้วแหละ นี่ตอนเช้าแล้วนะแต่ว่า ฟ้ายังไม่ค่อยสว่าง ยังมืดอยู่นะคะที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะไม่มีโซลาร์เซลล์ มีโซลาร์เซลล์นิดนึงค่ะหนู นี่กุ้งทุกคนหนูให้ดู ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกุ้งดอยนะคะนี่ กุ้งเยอะมาก นี่นะคะกุ้งดอยค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะมันมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะเช้านี้เราก็ มีเมนูกินแล้วยามเช้านี่ได้เยอะอยู่นะ นี่ ปลาก้าง ตัวนี้ยังไม่ตายนะเนี่ยนี่ยังดิ้นอยู่นะเห็นไหม ตัวนี้ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำเมนูนะคะ ก็มดก็จะใช้แสงจากไฟฉายก่อนนะคะ มันก็ยังไม่สว่างมากเท่าไหร่นะคะ จะให้ดูค่ะเมนู อีกเมนูหนึ่งวันนี้นะคะนั่นก็คือ เมนูอร่อยอร่อยของเรานั่นเองค่ะ นี่ ซิกาหรือว่า ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าซิกานะคะภาษาไทยก็หนอนดำนั่นเองนะคะ ได้กินแล้วปีนี้ จะได้กินมื้อแรกนี่แหละ นี่ หนอนดำค่ะทุกคนใครชอบกินบ้าง ใครเคยกินบ้างคะหนอนดำเนี่ยก็คือมีสรรพคุณของมันนะคะ ช่วยแบบเวลาใครที่ปวดหัวเข่าอะค่ะรางของเขาเนี่ยรางของเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่เวลาเราต้มเสร็จอะเราสามารถเอามาประคบขาได้นะคะ แล้วก็ พอเวลาเราต้มกินอะมันก็จะสีแดงๆอะ อร่อย <laughs> มันอร่อยค่ะอันนี้ถือว่าเยอะนะเห็นข้างนอกอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเยอะใช่ไหมดูสิมันออกมาเยอะมาก เนี่ย มันออกมาเยอะมากแล้วก็มีต่อนะคะอันนี้ลูกต่อค่ะเดี๋ยวเราจะทำกินแต่ไม่แน่ใจว่าต่อเนี่ยเราจะทำตรงนี้ไหมอาจจะไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับค่ะ กลับไปในหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวรอหนูอีกค่ะหนูเนี่ยก็คือไปดักไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ไปดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แค่มาโชว์ผลงานให้ดูเฉยๆค่ะว่าเราได้อาหารเอาโอชายามเช้าเยอะแค่ไหนค่ะเรามีกับข้าวแล้วอันนี้คือไม่ได้ซื้อนะคะไปหามาตามห้วยตามดอยแถวๆนี้นะคะ ดูเช้าไม่เช้าได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะ ไก่เนี่ยไม่ใช่ไก่ป่านะคะไก่ที่เขาเอามาเลี้ยงในห้างไร่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่นะคะเดี๋ยวสว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย